อ่าไปเที่ยวเกาะง่ามหน่อยวันนี้ ครับเกาะง่ามทางฝั่ง สลักเพชรนะครับ นั่งเรือมานะครับเหมาไปกลับร้อยเดียว สองคน อากาศเย็นๆสบายอากาศกำลังสบายเลยแดดไม่แรง ตรงนี้ก็เป็นฝั่งจากยุทธนาวี ตรงนี้นะครับมาจากยุทธนาวี ตรงนี้ โอ้ไม่น่าเชื่อนะว่าน้ำลึก ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร ช่องแคบๆเอง อ่าถึงแล้วครับเกาะง่าม ติดติดกับเกาะช้างนี่เองนะครับ เกาะง่าม วันนี้มาเที่ยวเล่นสักหน่อยนึง แล้ว ลงไปเดินสำรวจกันหน่อย โอ้ อืม มันชันมากเลยเนาะ ทำไมมันชันจัง ว้าวถึงแล้วครับ อ่าลงเรือมาแล้วครับนี่ครับเกาะง่าม เกาะง่าม มาเย็นไปหน่อย นี่ครับ ง่าม อ่าเดินไป ตามทางคอนกรีตนี่นะครับ เดินไปรอบๆเดินไปเที่ยวดู ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ครับห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ ปึ๊บปึ๊ นี่ครับถ่ายจากปลายสะพาน ของเกาะง่ามนี่จากตรงนี้นะครับนี่ ง่ามก็จะอยู่ตรงนี้นี่ ป้ายเกาะง่ามอยู่ข้างหน้านู้นนะครับปึ๊บ นี่ ประมาณนี้ อาทิตย์อยู่ทางนี้ครับกำลังจะตกว้าว ยังดีมีเมฆนะครับยัง วันนี้ไม่ร้อนอากาศดีมากเลย ปึ๊บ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  นี่ครับสะพาน ทอดไปในทะเลนะครับ ก็มีทุ่นพลาสติกรองอยู่อย่างนี้ ของเกาะง่ามนะครับ เมื่อก่อนนี้ จะมีทางตรงนี้นะครับเดินรอบไปนู่นได้นะครับเดินเลาะไปนู่นนู่นนะครับ นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเดิน แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้ทำการซ่อมแซมก็เดินลำบากหน่อยขรุขระแล้วก็น้ำขึ้นด้วยนะครับก็เลยไปไม่ได้ตอนนี้ไปไม่ได้น้ำมันขึ้นนะครับ ไม่งั้นก็จะมีทางเดินไปนู่นนะครับ เดินเลาะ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 ไปตรงนู้นนะครับ ไปได้นะครับ พอดีตอนนี้น้ำขึ้นครับก็เลยไปไม่ได้ แต่ทางก็ไม่ค่อยดีโดยเจ้าหน้าที่บอกว่าอย่าไปเลย ก็เลยไม่ได้ไป ประมาณนี้เนาะเอามาฝากกันนี่ บรรยากาศสวยๆครับ ตอนเย็น สี่โมงกว่าแล้ว ใกล้จะปิดแล้วนะครับอุทยานรีสอร์ท มาก็มากันช่วงเช้าๆก็จะดี ที่เห็นนั่นก็เป็น บังกะโลทานตะวันนะครับเราก็เช่าเรือมาจาก ที่บังกะโลเนี่ยแหละครับนะครับ บังกะโลตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็ ไปกลับร้อยหนึ่งครับสองคน ไม่แพง ไม่ไกลด้วยนะครับไม่ไกลนั่งแป๊บเดียวเองถึงสามนาทีเลยมั้ง เดียวก็มาแล้วเราจะกลับตอนไหนแล้วก็ขอเบอร์โทรของ คนขับเรือไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับเราก็โทรเรียกเขาก็ได้หรือว่าจะรอไปกับคนอื่นก็ได้นะครับ ถ้ามากันเยอะๆก็รอไปพร้อมกันก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ เกาะง่ามครับเกาะง่าม อยู่ปลายเกาะช้างนี่เอง ครับ ก็บรรยากาศดีครับตอนเย็นสวยมาก อ๋อเรือมารับ เรือมารับแล้วครับ นี่เรือรับ เรือรับกลับมาแล้วนะครับ เราก็มาขึ้นที่ รีสอร์ททานตะวันนี่นะครับ เรือเขาจะมีบริการอยู่ที่รีสอร์ทนี่นะครับ ที่รีสอร์ททานตะวัน นี่ครับถึงแล้ว พี่มีเรือบริการเรือตกหมึกตกปลาเลยไหมไม่มี
ต้องโทรติดต่อทาง
อ๋อเรา
โน่นครับแบร์
อ๋อเราโทรติดต่อได้ นี่ถึงแล้วครับรีสอร์ททานตะวัน บางนิดนึง อ่า ถึงเรียบร้อยครับสะพานแล้ว ก็ประมาณนี้เนาะ